อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหานะ ภาคเช้าเซ็ตปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดหก จุด บวกขึ้นมา สองจุดเก้าเก้า จุดนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตติดตามตัวที่เราได้เคยคุยกันไปนะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยคือ EA EA เมื่อเช้าก็คือปิดไปที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ จุดนะ คิดเป็น พี อี หกจุดหนึ่งหนึ่ง เท่า Price per book ศูนย์จุดเจ็ดสาม Dividend Yield อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเช้า EA ขึ้นไปที่จุดสูงสุดประมาณ แปดจุดสองห้า คือแถวแถวเซ็ต Fibo สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เราก็มาดูกันว่า EA เนี่ย ตอนนี้ก็คือ ต้องระวังถ้าวันนี้ปิดต่ำกว่า เจ็ดจุดสาม ใครมีอยู่ควรจะ stop loss นะ EA เนี่ยถ้าใครถ้าต่ำกว่าปิดต่ำกว่า เจ็ดจุดสาม ควร stop loss แต่ถ้าไม่ต่ำกว่าอยากถือลุ้นก็ลุ้นได้ ตอนนี้แนวต้าน EA ก็คือแถวบริเวณ เจ็ดจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ตัวถัดไป ตัวถัดมาก็คือ NEX NEX ก็คือภาคเช้าปิดที่ หนึ่ง บาท ลดลงมา สอง สตางค์ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟของ NEX กัน NEX Point NEX Point เอ่อจุด stop loss ของ NEX Point คือบริเวณ ศูนย์จุดเก้าหก นะ หากวันนี้ปิดต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าหก ใครมีอยู่ก็ควรจะ stop loss นะ ตอนนี้ของ NEX Point คงเล่นในกรอบ ศูนย์จุดเก้าหก จนถึง หนึ่งจุดศูนย์เก้า โดยประมาณนะ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ก็คือมาจากเส้น Fibonacci สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นเองนะ ก็ระวังตรงบริเวณ ศูนย์จุดเก้าหก นะ หากปิดต่ำกว่าควรจะ stop loss ถ้าไม่ต่ำกว่าอยากถือลุ้นก็แล้วแต่เลยอ่ะ ไปที่ตัวถัดไปไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตัวถัดมาก็คือเป็น BYD BYD วันนี้ปิดที่ภาคเช้าปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดคือ หนึ่งจุดสองแปด ก็คือแนวที่เคยคุยกันไว้ อ่า ตอนนี้ก็คือต่ำสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนะของ BYD เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน